นี่ครับอย่างกับไฟหน้ารถนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟถอยเดิมก่อนนะครับว่า ความสว่างเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะไฟถอยเดิมนะครับ จะออกเป็นสี ขาวเหลืองๆนะครับ ขาวเหลืองๆนะ จะออกขาวเหลืองๆแบบนี้นะครับ ออกขาวเหลืองๆแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ จะ สีลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับไฟถอยเดิมนะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนกันเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการนะครับถอดตัวโคมไฟนะครับ ไฟหลังนะครับของ Nissan Navara กันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี น็อตอยู่2จุดนะครับที่มีจุดนี้จุดนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์10นะครับ ทำการถอดน็อตทั้ง2ตัวออกนะครับ แล้วก็ เป็นโคมออกนะครับ เป็นค่อนข้างจะแน่นนะครับเพราะ เคยแกะกัน ครับ ก็ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับไฟถอยนะครับ ตัวนี้คือไฟถอย นี่นะครับไฟถอย ก็จะเป็นขั้วเสียบแบบนี้ นี่นะครับเป็นขั้วเสียบแบบนี้นะเป็นขั้วT20 นะครับหรือ T20 นั่นเองนะหลอดเป็นไส้หลอดนะครับของเดิมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ตัวนี้กัน นี่นะฮะเปลี่ยนตัวนี้ เดี๋ยวเราลองไฟกันนะครับ นี่นะครับสว่างแบบนี้เลย นะครับ นะสี ขาวแบบนี้เลยนะครับ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปข้างในกัน เสียบไปแล้วล็อกยึดล็อกแบบนี้นะครับ ยึดล็อกแบบนี้โอเค ก็เดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ ใส่แล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ล็อกน็อตสองตัว เดี๋ยวไปลองดูข้อแตกต่าง นะครับ เดี๋ยวไปลองดูข้อแตกต่างระหว่าง หลอดไฟเดิมกับ หลอดไฟ LED 144 หลอดนะ โอเค โอ้เป็นไงครับข้อแตกต่างระหว่าง ไฟ LED กับไฟหลอดไส้นะครับโอ้โห แบบนี้ สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนทั้งสองหลอดเลยครับ ไป ครับ โอ้สว่างมากเลยครับคันนี้ต้องกลางวันเลยครับ นี่ขนาดตอนกลางวันนะครับ ถอดตอนแรกๆนะครับ ต้องใช้แรงดึง ออกใช้แรงออกแรงดึง มากหน่อยนะครับ โอเคเราไปลองดูกันเลยครับ
Oh my god.
โอ้ข้อแตกต่างนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่นะฮะ สว่างมากนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นะ สว่างจริงครับ ถือว่าโอเค สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนกลางคืนนะครับ ว่าสว่างขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูไฟถอยกันนะครับ อันนี้มองผ่านฟิล์มนะครับ 60% นะครับ นี่นะฮะ ไฟถอยนะครับ นี่นะครับ ไฟถอยนะครับโอ้สว่างมากนะครับ อันนี้ ผ่านฟิล์ม 60% นะกระจกนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ให้ดูนะครับ เปิดกระจก โอ้โหนะครับ นี่สว่างมากครับ มีไฟถอยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง นี่นะครับ นี่คือไฟถอยนะครับ นี่นะครับ
Oh my god.
สว่างขนาดไหนครับดูครับ นี่ครับ โอ้โหสว่างมากครับ นี่ครับไฟถอยครับ สุดยอดครับ นี่ครับอย่างกับไฟหน้ารถนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับ